อุทยัพพยญาณนิทเทส แสดงอุทยัพพยญาณ ปัญญาในการพิจารณาเห็นความแปรผันแห่งธรรมทั้งหลาย ที่เป็นปัจจุบัน ชื่อว่า อุทยัพพยญาณุปัสสนาญาณเป็นอย่างไร คือ รูปที่เกิดแล้วเป็นปัจจุบัน ลักษณะความบังเกิดแห่งรูปนั้น ชื่อว่าความเกิดขึ้น ลักษณะความแปรผันไปแห่งรูปนั้น ชื่อว่าความเสื่อม ปัญญาที่พิจารณาเห็นดังนี้ ชื่อว่า อนุปัสสนาญาณ เวทนาที่เกิดแล้วเป็นปัจจุบัน ลักษณะความบังเกิดแห่งเวทนานั้น ชื่อว่าความเกิดขึ้น ลักษณะความแปรผันไปแห่งเวทนานั้น ชื่อว่าความเสื่อม ปัญญาที่พิจารณาเห็นดังนี้ ชื่อว่า อนุปัสสนาญาณ สัญญาที่เกิดแล้วเป็นปัจจุบัน ลักษณะความบังเกิดแห่งสัญญานั้น ชื่อว่าความเกิดขึ้น ลักษณะความแปรผันไปแห่งสัญญานั้น ชื่อว่าความเสื่อม ปัญญาที่พิจารณาเห็นดังนี้ ชื่อว่า อนุปัสสนาญาณ สังขารที่เกิดแล้วเป็นปัจจุบัน ลักษณะความบังเกิดแห่งสังขารนั้น ชื่อว่าความเกิดขึ้น ลักษณะความแปรผันไปแห่งสังขารนั้น ชื่อว่าความเสื่อม ปัญญาที่พิจารณาเห็นดังนี้ ชื่อว่า อนุปัสสนาญาณ วิญญาณที่เกิดแล้วเป็นปัจจุบัน ลักษณะความบังเกิดแห่งวิญญาณนั้น ชื่อว่าความเกิดขึ้น ลักษณะความแปรผันไปแห่งวิญญาณนั้น ชื่อว่าความเสื่อม ปัญญาที่พิจารณาเห็นดังนี้ ชื่อว่า อนุปัสสนาญาณ จักขุที่เกิดแล้วเป็นปัจจุบัน ลักษณะความบังเกิดแห่งจักขุนั้น ชื่อว่าความเกิดขึ้น ลักษณะความแปรผันไปแห่งจักขุนั้น ชื่อว่าความเสื่อม ปัญญาที่พิจารณาเห็นดังนี้ ชื่อว่า อนุปัสสนาญาณ ภพที่เกิดแล้วเป็นปัจจุบัน ลักษณะความบังเกิดแห่งภพนั้น ชื่อว่าความเกิดขึ้น ลักษณะความแปรผันไปแห่งภพนั้น ชื่อว่าความเสื่อม ปัญญาที่พิจารณาเห็นดังนี้ ชื่อว่า อนุปัสสนาญาณ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งเบญจขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะเท่าไร เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งเบญจขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะเท่าไร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมแห่งเบญจขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะเท่าไร พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งเบญจขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะ25ประการ เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งเบญจขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะ25ประการ เมื่อเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมแห่งเบญจขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะ50ประการ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งรูปขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะเท่าไร เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งรูปขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะเท่าไร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมแห่งรูปขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะเท่าไร พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งเวทนาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะเท่าไร เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งเวทนาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะเท่าไร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมแห่งเวทนาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะเท่าไร พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งสัญญาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะเท่าไร เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งสัญญาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะเท่าไร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมแห่งสัญญาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะเท่าไร พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งสังขารขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะเท่าไร เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งสังขารขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะเท่าไร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมแห่งสังขารขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะเท่าไร พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะเท่าไร เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งวิญญาณขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะเท่าไร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมแห่งวิญญาณขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะเท่าไร พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งรูปขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการ เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งรูปขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการ เมื่อเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมแห่งรูปขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะ10ประการ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งเวทนาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการ เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งเวทนาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการ เมื่อเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมแห่งเวทนาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะ10ประการ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งสัญญาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการ เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งสัญญาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการ เมื่อเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมแห่งสัญญาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะ10ประการ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งสังขารขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการ เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งสังขารขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการ เมื่อเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมแห่งสังขารขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะ10ประการ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการ เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งวิญญาณขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการ เมื่อเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมแห่งวิญญาณขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะ10ประการ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งรูปขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการ อะไรบ้าง คือ 1. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งรูปขันธ์ โดยความเกิดขึ้นแห่งปัจจัยว่า เพราะอวิชชาเกิด รูปจึงเกิด 2. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งรูปขันธ์ โดยความเกิดขึ้นแห่งปัจจัยว่า เพราะตัณหาเกิด รูปจึงเกิด 3. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งรูปขันธ์ โดยความเกิดขึ้นแห่งปัจจัยว่า เพราะกรรมเกิด รูปจึงเกิด 4. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งรูปขันธ์ โดยความเกิดขึ้นแห่งปัจจัยว่า เพราะอาหารเกิด รูปจึงเกิด 5. พระโยคาวจร แม้เมื่อเห็นลักษณะแห่งความบังเกิด ก็ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งรูปขันธ์ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งรูปขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการนี้ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งรูปขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการ อะไรบ้าง คือ 1. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งรูปขันธ์โดยความดับแห่งปัจจัยว่า เพราะอวิชชาดับ รูปจึงดับ 2. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งรูปขันธ์โดยความดับแห่งปัจจัยว่า เพราะตัณหาดับ รูปจึงดับ 3. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งรูปขันธ์โดยความดับแห่งปัจจัยว่า เพราะกรรมดับ รูปจึงดับ 4. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งรูปขันธ์โดยความดับแห่งปัจจัยว่า เพราะอาหารดับ รูปจึงดับ 5. พระโยคาวจร แม้เมื่อเห็นลักษณะแห่งความแปรผัน ก็ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งรูปขันธ์ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งรูปขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการนี้ เมื่อเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมแห่งรูปขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะ10ประการนี้ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดแห่งเวทนาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการ อะไรบ้าง คือ 1. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งเวทนาขันธ์ โดยความเกิดขึ้นแห่งปัจจัยว่า เพราะอวิชชาเกิด เวทนาจึงเกิด 2. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งเวทนาขันธ์ โดยความเกิดขึ้นแห่งปัจจัยว่า เพราะตัณหาเกิด เวทนาจึงเกิด 3. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งเวทนาขันธ์ โดยความเกิดขึ้นแห่งปัจจัยว่า เพราะกรรมเกิด เวทนาจึงเกิด 4. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งเวทนาขันธ์ โดยความเกิดขึ้นแห่งปัจจัยว่า เพราะผัสสะเกิด เวทนาจึงเกิด 5. พระโยคาวจร แม้เมื่อเห็นลักษณะแห่งความบังเกิด ก็ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งเวทนาขันธ์ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งเวทนาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการนี้ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งเวทนาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการ อะไรบ้าง คือ 1. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งเวทนาขันธ์ โดยความดับแห่งปัจจัยว่า เพราะอวิชชาดับ เวทนาจึงดับ 2. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งเวทนาขันธ์ โดยความดับแห่งปัจจัยว่า เพราะตัณหาดับ เวทนาจึงดับ 3. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งเวทนาขันธ์ โดยความดับแห่งปัจจัยว่า เพราะกรรมดับ เวทนาจึงดับ 4. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งเวทนาขันธ์ โดยความดับแห่งปัจจัยว่า เพราะผัสสะดับ เวทนาจึงดับ 5. พระโยคาวจร แม้เมื่อเห็นลักษณะแห่งความแปรผัน ก็ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งเวทนาขันธ์ พระโยคาวจรเมื่อเห็นความเสื่อมแห่งเวทนาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการนี้ เมื่อเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมแห่งเวทนาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะ10ประการนี้ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งสัญญาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการ อะไรบ้าง คือ 1. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งสัญญาขันธ์ โดยความเกิดขึ้นแห่งปัจจัยว่า เพราะอวิชชาเกิด สัญญาจึงเกิด 2. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งสัญญาขันธ์ โดยความเกิดขึ้นแห่งปัจจัยว่า เพราะตัณหาเกิด สัญญาจึงเกิด 3. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งสัญญาขันธ์ โดยความเกิดขึ้นแห่งปัจจัยว่า เพราะกรรมเกิด สัญญาจึงเกิด 4. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งสัญญาขันธ์ โดยความเกิดขึ้นแห่งปัจจัยว่า เพราะผัสสะเกิด สัญญาจึงเกิด 5. พระโยคาวจร แม้เมื่อเห็นลักษณะแห่งความบังเกิด ก็ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งสัญญาขันธ์ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งสัญญาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการนี้ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งสัญญาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการ อะไรบ้าง คือ 1. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งสัญญาขันธ์ โดยความดับแห่งปัจจัยว่า เพราะอวิชชาดับ สัญญาจึงดับ 2. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งสัญญาขันธ์ โดยความดับแห่งปัจจัยว่า เพราะตัณหาดับ สัญญาจึงดับ 3. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งสัญญาขันธ์ โดยความดับแห่งปัจจัยว่า เพราะกรรมดับ สัญญาจึงดับ 4. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งสัญญาขันธ์ โดยความดับแห่งปัจจัยว่า เพราะผัสสะดับ สัญญาจึงดับ 5. พระโยคาวจร แม้เมื่อเห็นลักษณะแห่งความแปรผัน ก็ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งสัญญาขันธ์ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งสัญญาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการนี้ เมื่อเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมแห่งสัญญาขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะ10ประการนี้ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้น แห่งสังขารขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการ อะไรบ้าง คือ 1. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งสังขารขันธ์ โดยความเกิดขึ้นแห่งปัจจัยว่า เพราะอวิชชาเกิด สังขารจึงเกิด 2. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งสังขารขันธ์ โดยความเกิดขึ้นแห่งปัจจัยว่า เพราะตัณหาเกิด สังขารจึงเกิด 3. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งสังขารขันธ์ โดยความเกิดขึ้นแห่งปัจจัยว่า เพราะกรรมเกิด สังขารจึงเกิด 4. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งสังขารขันธ์ โดยความเกิดขึ้นแห่งปัจจัยว่า เพราะผัสสะเกิด สังขารจึงเกิด 5. พระโยคาวจร แม้เมื่อเห็นลักษณะแห่งความบังเกิด ก็ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งสังขารขันธ์ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งสังขารขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการนี้ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งสังขารขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการ อะไรบ้าง คือ 1. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งสังขารขันธ์ โดยความดับแห่งปัจจัยว่า เพราะอวิชชาดับ สังขารจึงดับ 2. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งสังขารขันธ์โดยความดับแห่งปัจจัยว่า เพราะตัณหาดับ สังขารจึงดับ 3. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งสังขารขันธ์โดยความดับแห่งปัจจัยว่า เพราะกรรมดับ สังขารจึงดับ 4. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งสังขารขันธ์โดยความดับแห่งปัจจัยว่า เพราะผัสสะดับ สังขารจึงดับ 5. พระโยคาวจร แม้เมื่อเห็นลักษณะแห่งความแปรผัน ก็ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งสังขารขันธ์ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งสังขารขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการนี้ เมื่อเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมแห่งสังขารขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะ10ประการนี้ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการ อะไรบ้าง คือ 1. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณขันธ์ โดยความเกิดขึ้นแห่งปัจจัยว่า เพราะอวิชชาเกิด วิญญาณจึงเกิด 2. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณขันธ์ โดยความเกิดขึ้นแห่งปัจจัยว่า เพราะตัณหาเกิด วิญญาณจึงเกิด 3. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณขันธ์ โดยความเกิดขึ้นแห่งปัจจัยว่า เพราะกรรมเกิด วิญญาณจึงเกิด 4. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณขันธ์ โดยความเกิดขึ้นแห่งปัจจัยว่า เพราะนามรูปเกิด วิญญาณจึงเกิด 5. พระโยคาวจร แม้เมื่อเห็นลักษณะแห่งความบังเกิด ก็ย่อมเห็นความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณขันธ์ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการนี้ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งวิญญาณขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการ อะไรบ้าง คือ 1. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งวิญญาณขันธ์โดยความดับแห่งปัจจัยว่า เพราะอวิชชาดับ วิญญาณจึงดับ 2. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งวิญญาณขันธ์โดยความดับแห่งปัจจัยว่า เพราะตัณหาดับ วิญญาณจึงดับ 3. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งวิญญาณขันธ์โดยความดับแห่งปัจจัยว่า เพราะกรรมดับ วิญญาณจึงดับ 4. พระโยคาวจร ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งวิญญาณขันธ์โดยความดับแห่งปัจจัยว่า เพราะนามรูปดับ วิญญาณจึงดับ 5. พระโยคาวจร แม้เมื่อเห็นลักษณะแห่งความแปรผัน ก็ย่อมเห็นความเสื่อมแห่งวิญญาณขันธ์ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งวิญญาณขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะห้าประการนี้ เมื่อเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมแห่งวิญญาณขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะ10ประการนี้ พระโยคาวจร เมื่อเห็นความเกิดขึ้นแห่งเบญจขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะ25ประการนี้ เมื่อเห็นความเสื่อมแห่งเบญจขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะ25ประการนี้ เมื่อเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมแห่งเบญจขันธ์ ย่อมเห็นลักษณะ50ประการนี้ ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาในการพิจารณาเห็นความแปรผันแห่งธรรมทั้งหลายที่เป็นปัจจุบัน ชื่อว่า อุทยัพพยานุปัสสนาญาณ รูปขันธ์มีอาหารเป็นเหตุเกิด ขันธ์ที่เหลือคือเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ มีผัสสะเป็นเหตุเกิด วิญญาณขันธ์มีนามรูปเป็นเหตุเกิด จบ อุทยัพพยญาณนิเทศ